สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของดร.นิวดร.สุพนัสอภิญญานะครับตั้งคำถามเอาไว้บน Facebook ถามว่าพรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังหรือไม่ทำไมคนรุ่นใหม่อายุแค่ 21 ปีซึ่งดูใกล้ชิดสนิทสนมกับพรรคก้าวไกลถึงได้กล้าปล่อยข่าวลืออัปมงคลถึงขั้นสวรรคตผ่านเพจ Facebook จอห์นนิวเวอร์ พฤติกรรมต่ำตมของคนรุ่นใหม่มาจากไหนชุดความคิดแย่ๆของคนรุ่นใหม่มาจากไหนพรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังการสร้างความเกลียดชังอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และยุยงปลุกปั่นม็อบ3นิ้วลงถนนหรือไม่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราได้เห็นการเคลื่อนไหวที่ประสานกันอย่างเป็นระบบบนพื้นฐานชุดความคิดเดียวกันพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้ากลุ่ม NGO ซึ่งรับเงินจากต่างชาติแทรกแซงประเทศไทยบรรดาอาจม3นิ้วซึ่งคอยล้างสมองนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยเครือข่ายปั่นกระแสบิดเบือนในโซเชียลมีเดียตลอดจนนักโทษหนีคดีในต่างประเทศเช่นสมศักดิ์เจียมธีรสกุลสุรชัยชัชวาลพงษ์พันธ์เป็นต้นพรรคก้าวไกลใช้เวทีรัฐสภาในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับข้อมูลบิดเบือนให้ร้ายสถาบันวุ่นวายกับการแก้ไขมาตรา 112 อีกทั้งยังคอยให้การสนับสนุนม็อบ3นิ้วอันธพาลป่วนเมืองอย่างชัดเจนโดยการใช้ตำแหน่งสสช่วยประกันตัวผู้ต้องหาอย่างต่อเนื่องทั้งที่ม็อบแสดงพฤติกรรมอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันละเมิดต่อกฎหมายและมีความพยายามในการก่อจลาจลอยู่บ่อยครั้งพฤติกรรมบนดินของพรรคก้าวไกลเต็มไปด้วยการกัดเซาะความมั่นคงของสถาบันขนาดนี้ และพฤติกรรมใต้ดินของพรรคก้าวไกลที่บ่อนทำลายสถาบันจะขนาดไหนนี่เป็นสิ่งที่ดร.นิวตั้งคำถามนะครับก็น่าสงสัยว่าพรรคก้าวไกลและเครือข่ายเป็นตัวการสำคัญอยู่เบื้องหลังการใช้โซเชียลมีเดียเป็นอาวุธสร้างความแตกแยกบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติปั่นกระแสบิดเบือนล้างสมองหลอกใช้คนรุ่นใหม่เป็นเครื่องมือโจมตีสถาบันผ่านทางทวิตเตอร์ Facebook และโซเชียลมีเดียอื่นๆหรือไม่พรรคก้าวไกลให้คำตอบสังคมไทยได้ไหมแล้วก็แฮชแท็กนี้เนี่ยนะครับไปสู่พรรคก้าวไกลลงชื่อดร.สุพนัส 9 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เป็นคำถามที่ทางด้านดร.นิวนั้นถามไปยังพรรคก้าวไกลนะครับว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเด็ก2คนซึ่งเพิ่งจะถูกดำเนินคดีถูกจับไปเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2564 จากกรณีที่ไปเผยแพร่ข่าวอัปมงคลเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่นั้นก็ไปพบข้อมูลไปพบหลักฐานต่างๆจนนำไปสู่การจับกุมดำเนินคดีจนท้ายที่สุดเนี่ยครับเจ๊จุกคลอง3ก็เปิดเผยข้อมูลผ่านทวิตเตอร์พร้อมกับรูปภาพว่า เด็กคนนี้เด็ก1ใน2คนนั้นเนี่ยครับมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับบรรดาแกนนำของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคพิธาลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกพรรคอย่างทางด้านอมรัตน์โชคประมิตรกุลและก็รังสิมันต์โรมนะครับก็เลยกลายเป็นคำถามที่ดร.นิวถามไปยังพรรคก้าวไกลว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังหรือไม่ แต่คอยดูครับว่าพรรคก้าวไกลนั้นจะอธิบายหรือว่าตอบเรื่องนี้อย่างไรต่อไปครับ